สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสูตรยี่กีนะคะ ห้อง Lotto VIP ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ รอบที่จะมาแนะนำก็คือรอบที่ สิบสี่ ถึงรอบที่ ยี่สิบสอง นะคะ สูตรของแอดนะคะ สูตรของแอดจะใช้สูตรที่ เจ็ด นะคะ จะใช้ สาม ตัวบน สาม ตัวบนหลักหน่วยบวก สอง ตัวล่างหลักหน่วยนะคะ แถวนี้นะคะ แถวนี้จะเป็นรอบของยี่กีนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด หนึ่ง วันจะมี แปดสิบแปด รอบ ออกทุก สิบห้า นาทีนะคะ ส่วน สาม ตัวนี้ สาม ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น สาม ตัวบนนะคะ อันนี้หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ส่วน สอง แถวนี้ที่เป็นสี สีฟ้านี้นะคะ จะเป็น สอง ตัวล่าง นี้หลักหน่วย นี้หลักสิบนะคะ ส่วนแถวนี้แถว H ทั้ง ทั้งแถวเลยจะเป็นผลลัพธ์ ซึ่งเกิดจากเราทำเองนะคะ ก็คือถ้าถ้าใครมีคอมพิวเตอร์นะคะ ก็สามารถกดตามได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็จดลงในกระดาษก็ได้ ใช้หลักการเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดจะมาสอนว่าทำยังไงนะคะ รอบที่รอบที่เจ็ดนะคะ รอบที่เจ็ดจะใช้จะใช้สามตัวบนหลักหน่วยนะคะ ก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ในแป้นพิมพ์ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิก เอาเมาส์ไปคลิกที่ที่หลักหน่วยของสามตัวบนหลักหน่วยนะคะ คลิก แล้วก็ไปกดเครื่องหมายบวกที่แป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกที่สองตัวล่างหลักหน่วยนะคะ ก็คือหกบวกสี่นั่นเอง แล้วก็ตัวเลขสังเกตว่าตัวเลขยังไม่มา เราก็กด enter enter ที่แป้นพิมพ์นะคะ ก็จะมีตัวเลขมาให้ แล้วทีนี้ก๊อปยังไงก๊อปสูตรนะคะคำว่าก๊อปสูตรก็คือว่าเราสามารถอ่ะมันเขาออกยี่กี้เขาออกรอบไหนเราก็พิมพ์ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ แล้วแถวผลผลเนี้ยผลที่เราบวกกันเนี่ยมันก็จะบวกบวกเลขมาให้เราเลย มันจะง่ายแล้วก็รวดเร็วในการคำนวณสูตรต่อต่อไปนะคะ ในการซื้อรอบต่อต่อไปจะรวดเร็วขึ้น แล้วก็สามารถเช็คสูตรได้ด้วย เพราะว่ามีแอดมีอยู่เก้าสูตรก็สามารถเช็คได้ว่าสูตรไหนกำลังเข้ากำลังออกนะคะอ่ะเมื่อเมื่อได้เลขสิบแล้วทีนี้เราจะก๊อปสูตรนำไง เอาเมาส์ไปคลิกตรงมุมล่างนะคะ มุมขวาล่างจะเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็คลิกค้างไว้แล้วก็ลากลงมานะคะ จนถึงรอบที่ แปดสิบแปด รอบที่เราจะเล่นนะคะ รอบจนถึงรอบที่ แปดสิบแปด เลยแล้วก็ปล่อย ตรงนี้เขาอ่าตัวนี้จะบวกให้เราเลย เราแค่พิมพ์รอบที่มันออกนะคะ รอบที่ออกออกอะไรเราพิมพ์ปุ๊บตัวนี้ก็จะบวกให้เราเลย เราไม่ต้องมาก๊อปอีกนะคะอ่ามาดูนะคะ รอบที่ สิบสาม นะคะ ออก เก้าห้า หก เก้า สี่ ใช้สามตัวบนหลักหน่วยนะคะ คือหกบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือสี่ หกบวกสี่เท่ากับสิบสี่ เท่ากับสิบนะคะ นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวน เอาแค่หลักหน่วยนะคะ ก็คือศูนย์ นับเพิ่ม ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ รอบที่สิบแปดออกแปด สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ถ้าเราก๊อปลากลงมาแล้วผลลัพธ์ตรงนี้ ถ้าเราคีย์ตัวเลขตรงนี้ลงนะคะ รอบที่ออกนะคะ ผลที่ออกในแต่ละรอบนะคะ เขาจะ ตรงเนี้ยแถวผลลัพธ์เนี่ยเราก็ไม่ต้องคีย์อีกแล้วนะคะ คอมเขาก็จะบวกให้เราเลย เราแค่พิมพ์เพิ่มเฉยๆว่าสามแล้วก็นับเพิ่มสามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ รอบที่สิบห้าออกสอง หนึ่ง สาม สี่ เจ็ดนะคะ การลงทุน การลงทุน การลงทุนก็คือไปที่ห้อง LOTTO VIP ไปที่กำหนดเลขเอง ไปที่สองตัว บนรูดหลังระบุตัวเลขนะคะ รอบที่สิบห้านะคะ ระบุเลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด รอบที่สิบห้าออกสอง หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สามเข้านะคะ ต่อไปรอบที่สิบหก เอารอบที่สิบห้ามาคำนวณ สามตัวบนหลักหน่วยก็คือสามบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือเจ็ด สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบนะคะ สิบก็เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือศูนย์นะคะ นับเพิ่มศูนย์แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ รอบที่สิบหกออกเจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ เก้านะคะ สี่มานะคะ ก็ได้นะคะ เราก็ได้ ก็คือถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทจะใช้ห้าตัวก็เป็นห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งบาทจะเขาจะให้ยี่กี่จะให้หนึ่งบาทจะให้เก้าสิบบาท ทุนเราห้าสิบ ก็คือเอาเก้าสิบลบห้าสิบจะได้กำไรสี่สิบบาทนะคะ ต่อตัว ถ้าตัวละหนึ่งบาทนะคะ ถ้าใครลงทุนตัวละสิบบาท ก็จะใช้ทุนห้าตัวนี้ก็ห้าร้อยบาท กำไรก็จะเป็นสี่ร้อยบาทนะคะ ก็ใครมีทุนมากก็ลงทุนได้เยอะลงทุนได้มาก แต่ทีนี้การลงทุนมีความเสี่ยงใช่ไหมคะ แต่ความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลง ซึ่งยี่กีเขาจะเปลี่ยนสูตรทุกแปดรอบ หรือไม่ก็เก้ารอบนะคะ หรือไม่ก็สิบรอบนะคะ เราก็ต้องเช็คสูตรว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้าอยู่นะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich ช่อง Dberich สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนว่าแอดได้มีสูตรใหม่ๆมาแล้วนะ ถ้าใครกดติดตามนะคะ ก็จะแจ้งเตือนว่าแอดมีสูตรใหม่ๆแล้ว ก็จะได้ดูสูตรใหม่ๆ เพราะว่าแอดมีอยู่ด้วยกันเก้าสูตรนะคะ ก็จะได้ดูว่าแต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาดูต่อเลยนะคะ รอบที่สิบเจ็ดนะคะ เอารอบที่สิบหกมาคำนวณ สามตัวบนหลักหน่วยก็คือสี่บวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือเก้า สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสาม เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือสามนับเพิ่ม สามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด รอบที่สิบเจ็ดออกห้า สี่ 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 สาม สี่เข้านะคะ ต่อไปรอบที่สิบแปด เอารอบที่สิบเจ็ดมาคำนวณ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด นับเพิ่ม เจ็ดแล้วก็แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง รอบที่สิบแปดออกห้า หก เจ็ด สอง เก้า เจ็ดมานะคะ รอบที่สิบเก้าเอารอบที่สิบแปดมาคำนวณเจ็ดบวกเก้าหรือเก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหก เอาแค่หลักหน่วยมันก็คือหกนับเพิ่มหกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ รอบที่สิบเก้าออกหนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ดมานะคะ ต่อไปรอบที่ยี่สิบเอารอบที่สิบเก้ามาคำนวณเจ็ดบวกหก เท่ากับสิบสามนะคะ เอาสามมานะคะสามแล้วก็นับเพิ่มสามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด รอบที่ยี่สิบออกเจ็ด สามรอบที่ยี่สิบออกเจ็ด สาม หก เจ็ด เจ็ด หกมานะคะ ต่อไปรอบที่ยี่สิบเอ็ดรอบที่ยี่สิบเอ็ดเอารอบที่ยี่สิบมานะคะหกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามเอาแค่สามนะคะนับเพิ่มไม่ได้ห้าจำนวนสามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด รอบที่ยี่สิบเอ็ดออกเก้า ห้า ห้า หก หนึ่ง ห้ามานะคะ ต่อไปรอบที่ยี่สิบสองเอารอบที่ยี่สิบเอ็ดมาคำนวณห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกนับเพิ่มนะคะหกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า ศูนย์รอบที่ยี่สิบสองออกเก้า หนึ่ง แปด สาม เก้านะคะแปดเข้านะคะ ซึ่งเข้าแล้วหลายรอบแล้วนะคะหนึ่งรอบสองรอบสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ารอบแล้วนะคะ รอบที่สิบยี่กีก็จะเปลี่ยนสูตรแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องลดความเสี่ยงนั้นลง โดยใช้สูตรในการเล่นนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ